สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านลุงยอดนะครับจะมาตามแนวทางของลุงยอดโค้งสุดท้ายนะครับสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดนะครับเลขน้องเด็กแฝดสามนะครับแล้วก็เลขสูตรคำนวณตัวเน้นของลุงยอดเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับแนวทางของลุงยอดเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าของน้องเด็กเฟดห้าเก้านะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่เห็นก็สามารถดูย้อนหลังได้เนาะพอคุณพ่อท่านก็บอกว่ามี เอฟ ซี หลายท่านเนาะโทรมาหาคุณพ่อบอกว่าไม่เห็นเลขห้าเก้าเนาะเพราะว่าบางคนหรือว่า เอฟ ซี บางท่านนี่ เห็นเลขแล้วตอนต่องวดแต่ว่าโค้งสุดท้ายไม่ได้ติดตามดูก็เลยอาจจะทำให้ไม่เห็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามแนวทางทุกคลิปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะ ก็กดติดตามเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะครับผม วันนี้จะมาตามตัวเน้นสูตรคำนวณของลุงยอดนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของลุงยอดพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับสวัสดีลุงยอดครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อยอดนะคะ
ครับ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านพ่อยอดเนาะ
ครับ
จะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะนะครับวันนี้จะมาตามตัวเน้นสูตรคำนวณนะครับผมแล้วก็จะสรุปแนวทางของลุงยอดทั้งหมดแล้วก็ลุงยอดเนี่ยไปคำนวณพิจารณามาแล้วมีเพิ่มเลขหนึ่งตัว
ครับ
ใช่ไหมครับลุงยอดเนาะ
ครับ
ครับเป็นเลข เป็นเลขล่าง เป็นเลขสองตัว
ครับ
นะครับผม
บนล่างเลยครับเอาบนล่างเลย
ครับบนล่างกันไว้ดีกว่าเนาะ
ครับกันไว้ดีโอเคครับ
อืมก็คือคุณพ่อคำนวณได้ตัวนี้น่ะเป็นเลขสองตัว
ครับคือ
ครับผม
คำนวณได้แปดศูนย์
อืมแปดศูนย์
ครับ
ที่จะเพิ่มใช่ไหมครับพ่อ
ครับที่จะเพิ่มวันนี้โค้งสุดท้ายครับ
อืมครับ ครับแล้วก็จะมาเน้นให้ด้วยเนาะ
ครับเน้นให้วันนี้เลยครับ
ครับ ครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็คุณพ่อนี่ยังไม่ทันได้เน้นเนาะแต่ว่าเลขนะปล่อยไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มียกเลิกคือให้แล้วให้เลย
ครับ ครับ
ถ้าผิดก็ทิ้งถ้าถูกก็เอามีสองอย่าง
อืม ครับผม เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะลงทุนกันไปเยอะแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับจะไปเปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมนี่ลงทุนไปเยอะแล้ว
ครับ
นะครับผมก็เห็นใจท่านผู้ชม
นั่นแหละเอฟซีก็จะลังเลไม่รู้จะเชื่อใจได้ยังไงครับไม่รู้จะเชื่อตรงไหน
ครับผม ครับผม
ก็เราต้องเอาสัจจะเป็นที่ตั้งครับ
ครับ อืมครับก็สรุปเลขทั้งหมดแล้วก็เลขแนวทางของน้องเด็กแฝด ที่ผ่านมาที่ถูกห้าเก้าเนี่ยก็คือเป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับโค้งสุดท้าย เอฟ ซี บางท่านก็ มีธุระอะไรไม่ได้ดูก็อาจจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับ
อืมครับก็คือโทรมาหาคุณพ่อ
ค่ะ
ครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับก็มาถามเหมือนกันถามหลายท่านเหมือนกันแต่ก็ผมก็บอกไปว่า
อืม
ให้ติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีโค้งสุดท้าย เราดูแต่โค้งแรกไอ้ไอ้คลิปแรกก็ไม่เห็นโค้งสุดท้ายก็
ครับ
ก็ว่าไม่เห็นอย่างนี้นะมันจะผิดหวังแบบนี้แหละครับ
ก็คือดูดูแต่ตอนต่องวด
ครับดูแต่ต่องวดท้ายท้ายงวดก็ไม่ได้ดูอย่างนี้
โค้ง ครับโค้งสุดท้ายก็ไม่ได้ตามอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ก็ไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นออกแล้วถึงได้บอกมันไม่ใช่หรอกครับ
อืมครับแต่ว่าของ
ผม ผมก็บอกตรงๆนั่นแหละ
ครับ แต่ว่าของคุณพ่อนี่ก็คือถูกก็ถูกนะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกนะครับจะไปโกหกตัวเองได้ไงนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ คนเขาดูทั้งโลกเนาะโกหกเขาได้ยังไง
<laughs> โกหกโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้นะพ่อ
ครับ
<laughs> ครับ อืม เนาะแล้วก็เลขของน้องเด็กแฝดที่เข้างวดที่ผ่านมาห้าเก้า
ครับ
เข้าของความฝันของคุณแม่
ครับความฝันของคุณแม่เด็กแฝดได้ห้าเก้าเจ็ดตัดซื้อห้าเก้า
ห้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดอะไรก็ได้ครับ
ครับครับ
เขาก็ถูกกันหลาย
เขาซื้อถูกใช่ไหมพ่องวดที่ผ่านมา
ครับเขาก็ถูกอยู่หลายท่านเหมือนกัน
อืม ครับ เขาถูกเยอะไหมพ่องวดที่ผ่านมา
ประมาณห้าร้อยครับ
อืมครับผม
ครับแต่งวดนี้ก็เขาก็ ลงทุนไปเยอะเหมือนกันแต่เขาก็ไม่บอก
ลงทุนไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
โอ้ถ้าเป็นลอตเตอรี่นี่ประมาณกี่ใบได้พ่อ
ทั้ง ลอตเตอรี่ก็กะดูไปแล้วไม่เกินอย่างละสิบใบอย่างแน่นอน
อื มครับผม
แต่ว่าเขาก็ยังว่าแหละเขาไม่ไม่บอกว่าซื้อหมดเท่าไหร่เพราะว่าพูดไปแล้วมันจะ
มันจะผิดกฎนะพ่อเนาะ
ผิดกฎของเขา
เอาง่ายๆว่าเยอะ
ครับบอกว่าเยอะก็พอ
ลงทุนเยอะก็พอนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็คืองวดที่ผ่านมาเนี่ย ลงทุนไปเยอะก็ถูกเยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ ไทยบ้านแล้วก็คุณครูเนี่ยก็คือน้องก็ไปบอกถูกเยอะเหมือนกัน
ครับถูกเยอะ
ครับผม อืมเพราะว่าคุณพ่อก็ฟังมาจากคุณแม่
ครับ
ของน้องเด็กแฝดนี่เล่ามาอีกทีเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาก็บอกมาอีกอีกทีผมก็พูดตามเขางั้นแหละ
ครับ อืมก็คือที่ไปที่มาของน้องเด็กแฝดแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันกับคุณพ่อ
ครับ ครับก็ แม่เด็กแฝดก็เป็นหลานผมแท้ๆเลยครับ
อืมครับ
เพราะว่าเป็นแม่ของเด็กแฝดก็เป็นพี่สาวผมบังเกิดครับ
โอ้ครับผม ก็คือทุกสิ่งทุก
ก็ เด็กแฝดก็เท่ากับเป็นหลานผมเลยครับ
อืมครับ ก็เอาง่ายๆเป็นพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็เลยมีอะไรเขาก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับคุณพ่อ
ครับ
นะครับก็คงไม่น่าจะโกหกแล้วเนาะพ่อเนาะ
เขาไม่มีโกหกครับ
คิดว่าน่าจะเป็นความจริงนะครับผม
ครับมีแต่ความจริงเท่านั้นแหละ
ครับ
คือว่า เขาไม่เคยโกหก หลอกลวงใครครับเหมือนเหมือนผมเลยไม่เคยโกหกเขา
ครับ ครับ ครับ
โกหกก็ไม่เห็นได้อะไร
ครับ ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก็มีถูกมั่งผิดมั่งเนาะพ่อเนาะ
ครับธรรมดาแหละเป็นแนวทาง
ครับธรรมดาแนวทางนะครับแต่สังจากที่แอดมินสังเกตมารู้สึกว่าจะถูกเยอะกว่าผิดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถูกสองตัวมั่งสามตัวมั่งใช่ไหมครับพ่อ
ครับก็มันก็มี ถูกแบบนั้นแหละครับ
อืมครับ อืมครับสำหรับแนวทางเดทแฟดก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมาย้ำให้กับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้วก็สูตรคำนวณของคุณพ่อเนี่ยสูตรที่พ่อจะเพิ่มให้เนี่ย ที่มีตัวศูนย์แปดเนี่ยขออนุญาตให้คุณพ่อคำนวณให้ดูแบบคร่าวๆได้ไหมครับพ่อ
ครับคือเขาได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูครับคือ
คร่าวๆนะพ่อเนาะ เอาแบบคร่าว
ไอ้สูตรนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งหนึ่งนี้สมมติว่าออกหกห้านะครับ
ๆครับพ่อ
แล้วก็ หกเจ็ดเนี่ยเด็กแปดก็ให้เข้าเข้าสูตรเหมือนกันแล้วก็แปด
อืม
เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าครับ ผมจะเอาตัวนี้แหละครับมันเคยออกตรงนี้แปดศูนย์
โอ้ แปดศูนย์
ครับและอีกสูตรหนึ่งคือสูตรห้าตัวสองแถวแบบที่ไล่ให้ดูนะครับ
อืมครับ
ห้า หก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ งวดงวดที่จะถึงวันที่สิบหกตุลานี้ภายในสี่ตัวนี้ต้องมาให้เห็นอย่างแน่นอนครับ
อืม โอ้ครับผม
ก็เหมือน อาจจะเป็น เก้าสามเก้าสี่ก็ไม่แน่ครับหรือว่าแปดสี่อย่างนี้สี่แปดทีนี้
อื ม
อีกอีกสูตรหนึ่ง คือตอนที่ออก หกสองไล่ออกห้าหกใช่ไหมครับหกห้า
ครับผม
สองแล้วก็ไล่ไล่สามแล้วก็สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งครับ และภายในสี่ตัวนี้ ก็มาจริงๆด้วยครับ
อืมห้าหก
ห้า ห้าหกแต่ผมมองข้ามไปว่าหกมันมาหลายครั้งแล้วก็เลยไม่เอา
อืมครับผม
ก็เลยมาหกกับห้านี่จนได้
นะครับผมเนาะ
ครับแต่งวดนี้
แต่พ่อ
ผมก็ตามที่ดูในสูตรในล็อกคำนวณนี้ เก้ากับแปดหรือสี่กับสามนี่
มีเปอร์เซ็นต์มาสูง
เปอร์เซ็นต์มาสูงมากเลยถ้าตามที่มันมาอย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้าเรียงก็อาจจะเป็น เอ่อ แปดเก้า ครับ
อืมครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็มันมันก็ไม่นี่แหละครับ อาจจะเป็นแปดเก้าแล้วก็อีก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 อย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ อันนี้ให้ให้ดูไปแล้วเนาะเป็นอย่างนี้ทีนี้อีกสูตรหนึ่งคืออย่างนี้
ครับครับพ่อ
อ่า หกห้าไหม เราก็ไล่หก เจ็ด แปดเก้าให้ดูหมดเลยคือว่าสูตรนี้ก็ทิ้งไม่ได้มันก็มาอยู่ในนี้แหละแต่เราจับมันไม่ถูกเอง
อืม ครับพ่อ
สองสาม สี่ห้า เหมือนเหมือนไอ้ถ้ามันมาห้าห้านะจะเป็นหนึ่งห้าห้า เนี่ยแล้วก็ห้าห้าหนึ่งเหมือนเหมือนใน ออกที่หกหกสองครับ
อ๋อ
และถ้ามาสายกลางจะเป็น เชียร์นี้จะมีอาจจะเป็น
อืม
ห้า เก้าสาม หรือห้า เก้า สี่ครับ
อืมครับผม
ก็เหมือนหกสองอาจจะเหมือนศูนย์หกไงศูนย์หกไง
ครับพ่อ
ศูนย์หกเราก็ไล่อย่างนี้หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองเลยนี่ สามสี่ห้า หก มันมาหกหกสองครับ
อืมครับผม
มันมาอย่างนี้
อืมครับผมครับครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มีมีเปอร์เซ็นต์มาเยอะเลย
อืมห้าเก้าสาม
ถ้ามาอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้ว มันก็มาหกหกสอง
ครับพ่อ
แต่ชุดนี้นะถ้ามันมาห้าห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าห้านี่ก็ก็ไม่แน่ก็ของมันมองไม่เห็นเนาะไม่รู้จะมายังไง
ครับ ครับ
แต่ลูกบอลกลมๆไม่รู้จะหมุนไปยังไงแต่ว่าถ้าสายกลางนี่ไม่พ้น
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามอย่างแน่นอนหรือว่า
ห้าเก้าสี่นะพ่อเนาะ
ห้าเก้าสี่ครับมีแค่นี้เลยครับ
เออ อืมครับโอเค
หรือถ้าเรียงก็จะเป็นสูตรที่แบบว่านี่ หกเจ็ดนี่แหละครับ
อ๋อครับ
นี่ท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 ี่ไล่สูตรหนึ่งนี่แค่นี้แหละแต่ว่างวดนี้
ครับ ครับ
เก้าสามเก้าสี่หรือว่าแปดสี่สี่แปดมีมีโอกาส ให้เห็นในแบบแน่นอนอ่ะถ้าตามสูตรเก่าที่ที่ที่ให้ดูนะครับ
อืมครับ ครับ ก็ขอบคุณ ลุงยอดเนาะที่คำนวณสูตรให้ดูแต่ว่าเป็นแบบคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับก็ให้ดูแบบแบบคร่าวๆนะครับ
ครับแบบคร่าวๆเนาะก็คือว่าจะได้รู้ว่าลุงยอดนี่ทำเองกับตัวกับมือนะครับ
ครับ ครับ ทำกับ มือเลยครับทำกับสูตรตัวเองไม่เคยเอาสูตรคนอื่นมา เป็นของสูตรตัวเองครับเอาสูตรดั้งเดิมที่ร่ำเรียนมา
ครับ ครับ
สูตรคนอื่นก็เอามาทำไม่เป็นเหมือนกันครับ
มั่นใจ สูตรคนอื่นทำไม่เป็นนะพ่อเนาะ
ครับครับก็ ทำไม่เป็นเหมือนเหมือนบ้าเลย
ครับ ก็มั่นใจของตัวเองเนี่ยแหละพ่อเนาะ
ครับมั่นใจตัวเอง
ครับ
ครับว่า ยังไงก็ไม่ทิ้งสูตรตัวเอง
ครับ
แบบนั้นเลยครับ
ครับ อืมทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ ที่คุณพ่อทำมาหลายๆสูตรเยอะๆเนี่ยคุณพ่อได้ตั้งชื่อสูตรไหมครับพ่อ
ก็ไม่ได้ตั้งชื่อหรอกครับสูตรก็มีแต่เอาตามสูตรที่ว่าสูตรนี้ห้าห้าตัวสองแถว แล้วก็สูตรสี่ตัวสามแถวอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับครับ
บางครั้งก็มาเต็มๆอย่างหกหกสองเนี่ย
โอ้ครับ
ครับ
แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกจะเดินดีอยู่นะสูตรของพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละมันมัน
ออกออกเดินดีอยู่นะ
ครับ
เข้าสามตัวก็เข้ามาแล้ว
เออ
ครับ
นะคะ
ใช่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่แต่ตอนนั้นก็ที่มันออกสามสามหกก็เข้าในนั้นเลยครับ
ค่ะ
อืมครับ
ในสูตรสี่ตัวสามแถวเนี่ยหรอ
ครับ อืมครับก็
ก็ เอาสูตรอื่นมาก็ไม่มีคำนวณดูหมดแล้ว
ครับ
เอามาไล่ดูยังไงก็มันก็ไม่เหมือนสูตรนี้เลยครับ
ครับพ่อ
สูตรนี้เนี่ยยังไงตัววิ่งหรือตัวอะไรนี่ ก็ มีอยู่ในนี้ไม่เคยขาด
ครับ ก็คือว่า
ยัง ยังงวดที่แล้วที่ผมว่าอะไรห้าหก ก็ผมมองข้ามไปว่าหกมันมาบ่อยไม่มาแล้วก็มาอีกจนได้
อืมครับ
แต่งวดนี้ก็ภายในสี่ตัวคือแปดกับเก้า สามกับสี่เนี่ย ถ้าเรียงก็จะเป็นแปดเก้าทันทีหรือหกเจ็ดมีแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ ครับก็คือว่า ในสูตรมันมีแต่บางทีเราอาจจะตัดออกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละแบบนั้นแหละตัดออกแล้วมันก็มาตัวตัดนั่นแหละ
อืม ครับแล้วก็มาตัวที่เราตัดออกเนาะ <laughs> ถึงว่าอยู่อันเซียนคำนวณแม่นๆเนาะ
ครับ นั่นแหละ ครับ
ดับดับตัวนี้ดับไปไอ้ตัวดับนั้นกลับมาออกเฉยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละไอ้เซียนที่เขาว่าดับดับเขาไม่เอาเลยเอาไอ้ตัวดับเนี่ยเอาไอ้ตัวดับหน่อย
อืม นั่นแหละ ไอ้ตัวดับนะออกไอ้ตัวดับเลยนะพ่อเนาะ
ครับเอาตัวดับ
นะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันตัวนี้ดับน้องนิวตัวนี้ดับไม่มาแน่นอนหนึ่งกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน
ครับ
ผมเห็นเลยงวดนั้นออกหนึ่งเจ็ด
ครับนั่นแหละ
นะครับ
ก็ไม่ ไม่เคยเชื่อใคร
ดับไม่มีอยู่จริงนะครับพ่อ
ดับไม่มีกองฉลากมีแต่ออกให้
ครับกองฉลากไม่มีดับเนาะ
ก็ ครับไม่มีดับ
อืม
สำหรับจับคู่นี้มีตัวไหนบ้างคะพ่อที่พ่อจับคู่ให้ค่ะ
อ๋อจับคู่ให้ก็มีห้าเก้าสามครับ แล้วก็ห้าเก้าสี่ตัวเน้นทั้ง
ครับ
ทั้งหมดเลยครับ
อืมครับ
อ๋อค่ะพ่อ
ครับแล้วก็
อืม
สองตัว
ตัววิ่งก็ให้เก้า
ครับ
ครับ
อืมก็คือ
ล่างสี่ใช่ไหมคะพ่อ
ล่างวิ่งสี่ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็ตัวประกบคู่ก็คือ สี่แปด
ค่ะ
ให้ให้ เอส ซี สลับตัวด้วยครับตัวกันคือห้าห้าทับเบิลน่ะ
อืม ครับ
มีแค่นั้นแหละแต่วันนี้ผมก็ ตูดที่ผมไล่ไล่ดูอีกทีหนึ่งถ้าศูนย์มาก็จะเป็นแปดศูนย์ผมก็เพิ่มให้วันนี้
ค่ะพ่อ
อืมครับ
เป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่าให้
แปดศูนย์
เอส ซี เอาไปซื้อกันบนและล่างครับ
ครับผม
สองตัวนี้ให้ซื้อบนล่างกันหมดเลยครับ
ก็ไม่เยอะเนาะพ่อเนาะ
ก็ไม่เยอะห้าหกตัวแค่นี้เองก็
ครับ
ส่วนสองตัวก็เน้นเลยเนาะสองตัวก็
ครับพ่อ
เน้นที่เก้าสามเก้าสี่รักพี่เสียดายน้องก็เลยเอาทั้งสองเลย
อืมครับผมเนาะ แล้วก็ล่างเม็ดเดียว
ครับล่างเม็ดเดียวคือสี่แปดสลับตัวด้วยแต่ก็ให้ให้
สี่ อืม
ขึ้นฟ้าขึ้นบนด้วยครับ
อืมครับผมเนาะ
แล้วก็ห้าห้าก็เหมือนกันครับคือว่าตัวกันก็ให้เอาทั้งหมดเลย
ครับผม ครับแต่ว่าก็
ขึ้น ขึ้นฟ้าลงดินให้หมด
รัก ครับผม
ถ้าแต่เอาแต่ลงดินไม่ขึ้นฟ้าก็
อืมเดี๋ยวตับแตกนะพ่อเนาะ
ยัง นั่นแหละเลยแต่ไงายหน้าไงายไส้ไงายท้องไงายไส้อีกเอาตามนำนั่นเลยครับ
<laughs> ครับ ครับอืม
ก็คือสูตรคุณพ่อวันนี้มีเพิ่มมา แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับเพิ่มแปดศูนย์ตัวเดียวครับส่วนตัววิ่งก็ยัง
อืมครับ ครับ
ให้คำมั่นสัญญาและยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เปลี่ยนแปลงคือวิ่งเก้าบนวิ่งล่างสี่
อืม โอ้ครับพ่อ
ไม่ยกเลิกไม่เปลี่ยนแปลงให้แล้วให้เลย
ครับผม ครับ
ถ้าผิดก็ถือว่าเราไม่มีดวงทิ้งไป
อืมงวดนี้แหละพ่อ
ครับถ้า
ไม่ผิดหรอกครับผมมั่นใจว่าผมชอบด้วยเลขพ่อ
<laughs> ครับแล้วก็ถ้าทุกข์ก็เอา
รู้สึกชอบเจ็ด ครับ
แต่เด็กแฝดก็ มีเลขสวยเยอะครับ
ครับมันต้องมีเลขที่ผมชอบด้วยพ่อ
ครับ ครับเลขที่ เอฟ ซี จะติดตามก็แล้วแต่ เอฟ ซี ถ้าไม่ติดตามก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับอันนี้
ครับ ก็ชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพ่อเนาะ
ครับแต่ เอฟ ซี ติดตามเลขเด็กแปดนี่ ที่ผมว่าเลขสวยคือห้าหกเจ็ดกับเจ็ดศูนย์สวยที่สุดเลยครับ
อืมครับผมเพราะว่า เอฟ ซี เขาขอกันมาเยอะพ่อบอกว่าให้ตามลุงยอดโค้งสุดท้ายให้ด้วย
ครับ
นะครับผมทำไมหน้าพ่อดำๆขยับมาทางนี้ได้ไหม
ไหน
ไม่มันเป็นแสงรถเจ้าสะท้อนขึ้นมา
อืม มันบังนะ
อันอันนี้มันบัง
อ๋อมันเป็นอนุ
อ๋อ
โทรศัพท์มันบัง
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยวขยับเออ
โอเคเนาะ
เออโอเคอยู่เพราะว่าโทรศัพท์มันบังแสงมันมานี่ปั๊บโทรศัพท์มันบัง
ครับอืม
ครับ เนาะพ่อก็เลยเพิ่มมาเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดโค้งสุดท้ายสูตรคำนวณ
ครับ
แต่ว่าของน้องเด็กแฝดก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะพ่อเนาะ
ครับยังยืนยันของเด็กแปดก็ยังเป็นตัวเดิมครับคือ
ครับ
ห้าหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์คนแรกคนที่สองก็ สามสี่แปดก็สี่แปดครับ
อืมครับ
ครับ
ตัวเน้นเน้น เน้นสองตัวมีสองเจ็ดกับสองแปด
ครับ
ครับแล้วก็สามตัวสามสี่แปดแต่ว่าเน้นที่สุดนี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมพ่อโอ
ครับนั่นแหละครับตัวเน้นครับ
้ ครับผมเดี๋ยววงกลมให้กับ ท่านผู้ชมเลยนะครับ เน้น
อะไรนะ
ห้าหกเจ็ด
ครับเน้นที่ห้าหก
ค่ะ
สามตัวเน้นไปที่ห้าหกเจ็ดนะครับ
เจ็ดแล้วครับ ครับแล้วก็ ครับ
เอาอยู่ก็ได้ครับ
นี่นี่ครับ
อืมก็คือคุณแม่ของน้องเด็กแฝดเนี่ยก็เน้นย้ำมาใช่ไหมพ่อ
ครับเขาก็เน้นย้ำมาอันนี้ครับ
ว่า ครับครับ ตัวไหนครับคุณพ่อที่ว่าคุณแม่ของน้องเด็กแฝดเนี่ยเขาลงทุนไปเยอะที่สุดครับพ่อ
ก็เขาก็บอกว่าไอ้ตัวที่ ที่เด็กแปดให้ด้วยแล้วก็ของเขาด้วยนะครับ
อืมครับ
ที่ว่าสองเจ็ดสองแปดนี่แหละ
โอ้ครับ
แล้วก็ ห้าหกเจ็ดห้าหกแปดของเขานี่มั้งครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ตัวนี้แหละเขาก็
ครับครับครับ ครับ อืม
มี มีทุนเยอะเขาก็ลงทุนเยอะอย่างว่าแหละ
อืมครับแค่นี้ของเขาก็ถือว่าไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ ของของเขาคนที่ว่าทุนเยอะในการลงทุนเยอะในแค่นี้อาจจะไม่เยอะสำหรับเขาเนาะเพราะว่าเวลาเขาถูกเขาถูกเยอะใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับใช่ครับ
อืมครับถ้าถูกถ้าถูกเป็นแสนเนี่ยหลักแสนหลายแสนเนี่ยก็คือว่าต้องเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมมันคำนวณเอาก็แล้วกันเนาะ
เขา ครับ
ค่ะ
เยอะ
สำสำหรับของเด็กแฝดนี่เขาฝันว่ายังไงนะคะพ่อสำหรับผู้ที่มาใหม่
เขาฝันว่า เขาฝันว่ามีคนมากระซิบบอกครับ
โอ
โอ้ค่ะ
้
ครับ
ครับ
ก็เลยเขาได้มาเขาก็เลยบอกแม่เขาเลย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
คนที่สองเหมือนกันเขาก็ตื่นเช้ามาเขาก็เขียนให้เลยครับ
อืม ครับ
ก็มี คือว่าบอก สอง คนใช่ไหมคะพ่อ
ครับบอกตรงคนครับ
โอ้ ค่ะ
อืม
ฝันดีทั้ง สอง คนเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับตอนนี้ทั้งสองคนเลยครับ
อืม ครับ เด็ก
คนแรกนี่ สามสี่แปด ใช่ไหมคะพ่อ
ไม่ครับ คนคนแรกคือห้าห้าหกเจ็ดกับเจ็ด
อ๋อ
อืมห้าหกเจ็ด
ศูนย์ครับ
กับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
คนที่สองก็
สามสี่แปด ใช่ไหมคะพ่อ
สามสิบแปดครับ นี่แค่นั้นเหรอครับ
อ๋อค่ะ
อืม ครับ
เป็นแฝด สาม คนเนาะค่ะพ่อ
ครับแปดสามคนมีแต่มีแต่ผู้ชายทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม ครับ
รู้สึกว่าตั้งแต่เพิ่นคลอดออกมานี่เพิ่นมีโชคมีลาภเป็นประจำแม่นบ่คะแม่ของเขา
ครับตั้งแต่ ท้องมาแล้วก็คลอดออกมาเนี่ยเขามีมีโชคตลอดครับ
ค่ะ
อืม
มีโชคประจำ ถ้ายังผิดก็งวดเดียว
อ๋อค่ะ
อืม ครับ
แสดงว่าเด็กผู้นี้นี่
แต่ ครับ
สิมีเซนส์เนาะแล้วก็มี
ครับ
มีบุญ
บุญนะคะ
มีบุญมาเกิด
ครับสงสัยจะเขาจะมีเส้นมีบุญเกิดมาแล้วเขาก็มีผมจุกแกะสองข้างสามสามจุกทั้งสองสามคนเลยครับ
ค่ะ
อืม ครับ
อ๋อ ผมจุกทั้ง สาม คนเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงข้างตรงนี้
อืม
อืม ครับ
เกิดมา มันยาวมาเลยเห็นแค่นี้เลย
ค่ะ
อืม
แปลกเหมือนกัน
อืม คุณพ่อเคยถามคุณแม่ของน้องเด็กแฝดไหมครับว่าอยากออกช่องยูทูบไหมพ่อ
เขาไม่ไม่อยากออกครับเพราะว่า
ไม่อยากออก
เพราะว่าให้แต่ผมมาให้คุณนิวเป็นสะพานบุญให้เพราะว่า
อืม ครับ
เขามีธุรกิจเยอะ
โอ้ ครับ
เขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาคุยมาสัมภาษณ์บางครั้งวันนั้นผมโทรไปเขาอยู่ ฉะเชิงเทรานู่น
ครับ
เขาขับรถไปซื้อรถมาจากนู่นมาอีก
ครับ
ก็ยังว่าเลยเนาะเขามีธุรกิจเยอะ
อืม ครับ งานก็เยอะนะพ่อเนาะ
งานเขาเยอะเขาไม่มีเวลาก็ มีอะไรเขาก็ ส่งไลน์ให้ผมแล้วก็เขาเขาส่งตัวเลขมาแล้วให้ผมออกให้
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ
ค่ะ
ดี ดีแล้วแหละครับพ่อเนาะ
ครับ
ดีนะที่ว่าน้องเด็กแฝดนี่ยังใจดี
ครับ
แบ่งปันแนวทางมาให้
ครับ
ถึงจะไม่ได้มา มาบอกเอง แต่ว่าส่งมาให้นี่ก็ถือว่าดีนักหนาแล้วนะพ่อเนาะ
ครับก็ถือว่าดีถือว่าบุญและสำหรับเอฟ
ถือว่าดีครับถือว่าเป็นบุญแล้ว
ซีถ้า อืมถ้า เอฟ ซี มีโชคมีลาภด้วยกันก็ถือว่ามีบุญมากเลยครับ
ครับผม อืม ก็ให้ลุงยอดเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางช่องนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม อืม ครับ แล้วก็สำหรับแนวทางเลขสูตรคำนวณ สูตร สูตรคุณพ่อคิดค้นขึ้นมาเอง
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่ง คุณพ่อซื้อมาใช่ไหมครับ
ครับซื้อมาครับ
เรียนมาจากเขาอีกที
ครับเรียนมากับเขาอีกทีเขาให้จะเล็กวิ่งมา
โอ้ครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ วิ่งเขาก็ ไม่เคยพลาดสักทีบางบางครั้งเขาก็พลาดบ้างแต่ก็เขาทุนเยอะพลาดงวดเดียวงวดหลังเขาก็ถูกตลอดไง
อืม ครับ ครับ อืม ทีนี้หลังจากที่คุณพ่อปล่อยชุดต่องวดไปแล้ว หรือว่าชุด ชุดปล่อยเลขแฝดเนาะ คุณพ่อฝัน ฝันดีไหมพ่อ มีคนเอาของเอาอะไรมาให้ไหม
โอ้เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ฝันเหมือนว่าเขาให้เสื้อผ้ามาแล้วเอามากองไว้ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ตอนนี้ยังไม่รู้นะ
อ๋อ
อืม
เออ
เสื้อผ้าเยอะเลยเป็นหอบเลย
อ๋อ
ค่ะโอ๊ย ฝันว่าเขาเอามากองให้เลยแม่นบ่คะพ่อ
ไม่ใช่เขาเอามาให้แล้วผมเอาหอบมากองไว้สงสั้ยว่า
โอ
อืม
เลขนี่จะเข้าหรือมั้งครับ
ค่ะ
อืม
หนูว่าฝันดีอยู่เดะค่ะพ่อ
เออ
ครับผมก็แปลกเหมือนกัน
ฝันว่าได้ของเนาะ
ครับ
เสื้อผ้าเยอะไหมพ่อ
เสื้อผ้าเยอะเลยเป็นหอบเลย
ค่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะ อาจจะอาจจะเข้าแล้วมั้งเลขตัวนี้
อืมครับ
แม่นค่ะพ่อ
อืม
ฝันว่าได้กินกับฝันว่าได้ข้าวได้ของจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับนั่นแหละ
มันเหมือนมีลางบอกว่าเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เหมือนที่
ครับ
แม่ครัวอันภรรยาของคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ภรรยาของคุณพ่อก็ฝันว่าได้จับจับอึเหมือนกันใช่ไหมพ่อตอนที่เลขพ่อเข้างวดนั้น
อืม
อ๋อเขาว่าเด็กแฝดมาไออุจจาระใส่เตียงใส่อะไรเต็มหมดเลย
อืม
อืม
แต่
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ อาจจะ ผมก็ดูดูไปแล้วเนี่ยปันอย่างนี้ก็แต่ถ้ายังแต่ก่อนไม่เคยพลาดครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมครับ
แต่
ตามลัทธิของหลาย ๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ก็สิเป็นเลขเข้าเนาะค่ะพ่อ
อืม
ผมก็อาจจะคิดไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าลัทธิแต่ละอาจารย์แต่ละท่านถ้าฝันได้เกี่ยวข้าวฝันว่าได้กินฝันมีคนเอาของมาให้เนี่ยส่วนใหญ่นี่จะตีเป็นเลขเข้าหมดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าจะเข้าตัวไหนก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันเนาะ
ครับไม่รู้จะมาตัวไหนครับ
ครับให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอา
ครับ
นะครับผมเดินทาง
บางทีของผมไม่เข้าบางทีเลขแปดเข้าบางทีเลขแปดไม่เข้าของผมเข้าอย่างนี้นะ
ครับครับแต่
ค่ะ
ก็
ว่า
บ่แน่สูตรคุณพ่ออาจจะมา สาม ตัวก็ได้เนาะ งวดนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
ผมก็ปรารถนาอยากให้เข้าสามตัวเลยมาก
ใช่
จ้ะ
ที่สุดเลยทุกงวด
ครับ
เพราะว่าฝันดีนะคะท่านผู้
ครับ
ครับ
ชม
แต่ว่าก็รู้สึกนี่เลขแฝดกับสูตรของคุณพ่อเนี่ยจะสลับกันมาเรื่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับตอนนั้นพ่อก็เข้าแต่ว่าเลขเลขเลขเด็กแฝดก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
หลังๆมานี่คุณพ่อก็หายหายไปบ้างแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเด็กแฝดนี่เข้าบ่อยนะพ่อเนาะ
ครับเข้าบ่อยครับ
อ๋อเหมือน เหมือนสลับกันเข้าเนาะค่ะพ่อ
ครับนั่นแหละครับเหมือน
อืม
เออ
เหมือนสลับกันว่าช่วยกันคนละคนละที
ค่ะ
เหมือนของความฝันคุณยายสายกับของพระปู่พระธุดงค์
<laughs> คนละครั้ง
ค่ะ
สลับกันเลย
อืม
ถ้ายายสายฝันไม่เข้าปู่ของอาจารย์ก็จะเข้า
ครับ
จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมก็ลองดูนะพ่อเนาะ
ก็ดี ครับ
นะครับ
ก็ รอดูวันที่สิบหก แต่ผมก็ตามที่ดูดูไปแล้ว เก้าสี่เก้าสามนี่ อยู่ในใจมากที่สุดเลย
โอ้เก้าสี่เก้าสาม
ครับ
อยู่บนหรืออยู่ล่างครับพ่อเก้าสี่เก้าสาม
ผมก็บอกไม่ถูกแต่ว่าให้กันบนล่างหมดเลยครับ
อืมครับ ก็คือเก้าสี่เก้าสามเนี่ยเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยแต่ถ้าจะเอาสามตัวให้เอาห้าใส่
ครับ
เป็นห้าเก้าสามกับห้าเก้าสี่
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม แล้วก็ล่างเม็ดเดียวแคนแคนสี่แปดเนาะพ่อเนาะ
ครับสี่แปดแต่ก็ให้ให้
ค่ะแต่ว่า
เอฟ ซี กันบนล่างเลยครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่ามื้อนี้นะคะท่านผู้ชม พ่อมีเพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือ แปดศูนย์ เนาะค่ะพ่อ
ครับเพิ่มเป็นศูนย์ครับแล้วแต่
ค่ะ
เอฟ ซี จะสลับตัวยังไงก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
ครับครับ แต่ส่วนใหญ่ของพ่อนี่ให้ล่างออกล่างเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินเคยตามมาเข้าประมาณสองสามงวดให้ล่างออกล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ แต่คอยดูงวดนี้มันจะเข้าอีกไหม
โอเค ครับงวดนี้ก็จะได้กู้ชื่อเสียงนะพ่อเนาะ
ครับจะได้อืมจะได้
ทวงแชมป์
เอาแชมป์มาคืนบ้าง
ครับผม
ตอนนี้แชมป์ไปอยู่
<laughs> แชมป์ไปอยู่กับคนอื่นแล้วพ่อ
<laughs> อยู่ อยู่คนอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะทวงคืน
ครับ ครับ อืม
ก็
โอเคเนาะก็ขอขอบคุณนะครับผมลุงยอดนะครับที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ขอบคุณ แม่คุณแม่ของน้องเด็กแฝดสามคนเนาะที่เป็นแนวทางเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ขอขอบคุณลุงยอดเนาะที่เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมเนาะไปขอบคุณลุงยอดมากๆครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดี
ครับ
พ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็มีสินค้าจะมานำเสนอนะครับผมเป็นหมูแดดเดียวนะครับของของพี่ชัยเนาะนะครับพี่ชัยนางรองนะครับหมูแดดเดียวแพ็คละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าส่งนะครับท่านผู้ชม หมูแดดเดียวสดใหม่ทุกวันนะครับ อ่าดูเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของพี่ชัยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ของพี่ชัยหมูแดดเดียวด้านบนเนาะส่วนของแอดมินเนี่ยด้านล่างนะครับศูนย์หกห้าสามสองเจ็ดหกศูนย์สามสี่หมูแดดเดียวเนาะส่วนเบอร์แอดมินศูนย์เก้าห้าสองหนึ่งสี่แปดเก้าเจ็ดห้านะครับ นะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมอยากจะแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ทางแอดมินเนี่ยสามารถติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นแนวทางของลุงยอดเป็นสูตรคำนวณนะครับผมเนาะ
มานำเสนอนะคะเป็นหมูแดดเดียวของพี่
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสูตรคำนวณของลุงยอดสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดโค้งสุดท้ายนะครับผมห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่เป็นตัวเน้นเนาะนะครับแล้วก็ล่างเม็ดเดียวนี่สี่แปดนะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนของลุงยอดเพิ่มมาโค้งสุดท้ายมีแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม ส่วนห้าหกสามกับห้าหกสี่นี่เป็นตัวกลับของห้าเก้าสามกับห้าเก้าสี่เนาะ ครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไม่รวมค่าส่งนะคะ
อันนี้สูตรคำนวณนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
สองเจ็ดหกศูนย์สามสี่นะคะ
ต่อไปนะครับเป็นของน้องเด็กแฝดเนาะ ท่านผู้ชมเตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับของน้องเด็กแฝด
ในส่วนนี้เป็นหมูแดดเดียวนะคะผู้ชมแพ็คละหนึ่งร้อยไม่รวมค่าส่งนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็แอดมินมีการแบ่งปัน
นะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเด็กแฝดนะครับวันนี้มาสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดของลุงยอดเนาะนะครับผม ตัวนี้ในวงกลมเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินนี่ชอบชอบเนาะเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับ สามสี่แปดนะครับผมห้าหกเจ็ดนะครับส่วนสองตัวมีเจ็ดศูนย์ สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะให้พิจารณาแนวทางที่ให้ไปนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ